ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับช่อง Secret Code นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น riktor ที่เพิ่งที่ปรับมานะฮะ ซึ่ง ก่อนนะ
ไป
ไอ้ย่ากูอุตส่าห์จะเล่นโลมไอ้สัตว์เอ้ย
เนื้อดังดูโทรศัพท์ด้วยเหรอ
กูเก็บพวกมีคู่ว่ะ
เป็นด้วยวะ
เดี๋ยวผมจะปิดไมค์ก่อนนะฮะ เพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงพวกเขานะฮะ เนี่ย เดี๋ยวลองไปไปดูก่อน อ่า เพราะอาจจะพูดน้อยนะครับ เพราะเจ็บปากนะฮะ
Reach as far as I could throw one. Walking right into it. This is what I live for.
ยังคลิปกลางแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย มานี่ซิเรียวมะคุง ผมคิดว่า riktor มันก็ พอเล่นได้อยู่นะแผ่นนี้
Right into it.
หืม เจ้าบังอาจไปเติมเพื่อนข้าอย่างนั้นเลย
The edge of the darkness want to destroy it. How ironic. Down they go.
อาจจะดูงกๆหน่อยนะ แต่ก็ โอเค รอรอไปเติมเพื่อนไปเติมเพื่อน เติมเพื่อนเลยเติมเพื่อนเลย เพื่อน ข้ากำลังมา อย่างนี้ก็สวย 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 สวยสิสัตว์ อะไรของมึงไอ้สัตว์เดี๋ยวของมึงสิไอ้สัตว์ ของมึงไอ้สัตว์ ฮะ อะไรของมึง อะไรของมึง
Being on the hunt
อะไรของท่านครับ ท่านเรียว มา
intoxicating than any spirit.
ผมดักท่านก็ได้นะ อันติผมก็มาแล้วด้วย สองหนึ่ง บังใคร ปูไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
Down they go.
โทษทีว่ะ
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
โอ้ ไหวพริบดีนี่หว่าไอ้หนู เอื้อ
Time.
เอื้อ ใช่ บวก บวกแม่งก็ตายอยู่ดี
There's nothing like being on the hunt again.
เล่นออฟแม่ง นี่ไงกูไม่ค่อยถ่าย riktor ออฟ ช่วงนี้ riktor โลมากกว่า
This is what I live for.
เรื่องมึงน่าเอามากเลยนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมา จะทำไงได้
Walk right into it.
An enemy has been defeated. Ultimate.
ไปละบาย เสียฟิกไปน้อยช่างเหอะ
Intoxicating than any spirit.
อ้าว ถ้ามึง อ๋อ กูละไอสัตว์ เดี๋ยวคงกันให้ไอ้เหี้ยว่าละไอสัตว์
I wouldn't trust an inch as far as I can throw one.
เพื่อนกูแม่งทำเหี้ยอะไรกันนักกันหนาวะไอสัตว์เอ้ย ถ้าเหี้ยอะไรกันนักกันหนาวะ โอเค
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
อ่า สะใจกูละทีนี้ไอสัตว์
To destroy it.
How ironic เหี้ยอะไรสัตว์ ไม่สนเว้ยเพื่อนจะตายหาแม่งไปไปเท่าไหร่ไอสัตว์กูเรียกว่าแม่งฆ่าป้อมอย่างเดียวไอ้เหี้ย
Being on the hunt is more intoxicating than any spirit.
อืม มันต้องอย่างนี้สิเพื่อน พอดี
This is what I live for.
แค่นั้นใจสู้อยู่ ใจนักสู้มากเลยวะ
I wouldn't trust
ระยะมันสั้นลงหรือเปล่าวะ เออ ส่วนระยะสั้นลงนิดหน่อย แค่ ระยะสั้นลงนิดหน่อย
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
โอ้ย โอ้ย Jesus แป๊บนึงแป๊บนึงนะฮะท่านผู้ชม โอเค เพื่อนผมนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ว่าใครเพื่อนผมเอง มานี่สิให้สัตว์ riktor ให้สัตว์เลี้ยวมามานี่ดิ มันมาแน่นอนเฮียเลี้ยวมานะ มากานี่แหละไอสัตว์
There are no bad situations.
สวยคลิกแม็ก สวยแมลง โอ้เฮีย ลาดเพื่อนแบบเน้นๆนี่แหละความน่าเกลียดของกู เออ ลืมไปนะฮะ พรุ่งนี้ใครปิดโรงเรียนบ้างครับ มันอาจจะเงียบหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันแบบ มันติดนิสัยไปแล้วนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ
Those who walk the edge of the darkness.
โอ้ยเฮียเฮียเฮียเจน ไอ เอลสูกูยิง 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 อย่าว่าจะโดนแทงค่ะ โดนแทงค่ะเย้ เอาเสียงขึ้นให้ก็ได้นะฮะ แหม โอเค คลิปสิบนาทีละ โอเค
Minaho Nathaparan.
อีวาบาเดน ตอนนี้ทายสิครับว่า เอ็ม วี พี ใคร ต้องเอลสุอยู่แล้วอะฮะ ไม่เอลสุก็แก๊กเลยฮะ สอง สองคนนี้นี่แหละฮะ โอ้ แม่หนู แม่หนูไม่รู้จักพุ่มอันตรายอย่างนั้นหรือ อืม บังใคร บังใครแล้ว ปัก สวยเพื่อน สวยโลน สวยโลน สวยโลนแป๊บหนึ่งเพื่อน ตีป้อมดีสัตว์รีบจบเลยเฮีย เดี๋ยวมาอยู่กูไม่สน กูบังใครไว้ก่อนเลย ไม่ไหวก็ถอยไอ้สัตว์ แต่เพื่อนกูแม่งต้องการบวกว่ะ เอาถ้าพวกมึงต้องการบวกขนาดนั้นเอาสัตว์ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าหากชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมมากเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับบายเจอกัน